เมื่อจวด เมื่อจวด มื้อนี้เมื่อจวด
Are you ready?
เดี๋ยวสิ อ่ะ
ช่องเอสายหลง วันนี้มาพบกับบุญบั้งไฟนะคะ บ้านหนองใหญ่ ประเพณีบุญบั้งไฟนี่นะ หาดหมอลำเฮา
บรรยากาศ
บรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบั้งไฟ ไป
สิไปล้างฮูบั้งไฟก่อน
ล้างฮูบั้งไฟ นี่ลงยูทูบพุ่นเด้อนี่ เมื่อเขาเห็นเมื่อประเทศนี่ เพราะฉะนั้นอย่าไปคุยผู้สาวที่เนี่ยเห็นหมดเลย
นี่เนี่ยล้างบั้งไฟ
นี่บ่ได้ล้างบั้งไฟ เนี่ย เอา ใส่ ใส่ ครับ ไปใส่
พูดไกล
แล้วใส่อีกมัน
เฮ้ย อย่าไปใกล้อันนั้น กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว อิหยัง บ่มี บ่มีตามื้อนี่
ลูกเธอเหมือนกัน อันนี้เอามาจ่ายฉันเลย เอามา
ฉันไม่ได้ยิน วันนี้ฉันโสด ใส่บั้งไฟเฮา คืออยู่ไกลแท้ ใส่บั้งไฟเฮา เบื้องข้างบั้งไฟเนี่ย
อยู่ใส่ทีมงานคนเมียสวย
บั้งไฟ 20 ล้านของเฮานะคะนี่ กำลังแทงฮูอยู่นี่ 20 ล้านได้นี่ จวดจาดฟาดบึ้ม การันตีโดย อีหยังก็พอ อีหยังก็ทีมงาน อีหยังก็ทีมงาน
สี่แยก
เออ สีสี่แยก เออ สีสตรอเบอรี่
สีสตรอเบอรี่
พอสีสี่แยก
เออ พอสีสี่แยก
เออ
เอาเนี่ยหน่อย สี่คนก็ได้
โอ้ย ขอไม่ได้ สี่คนก็ได้ มาสันตายละบาด
เอารถ เอารถ สี่คนก็ได้ มีกำลังบ่ ผ่าน
ผ่าน
ว่าไปคือผ่านรถ เอารางวัลที่หนึ่งมารถ
พุ่นซ้อมไว้ ซ้อมไว้ พุ่นเห็นบ่ พุ่นเขาซ้อมอยู่พุ่น อันนั้นล้างฮูไปนั่น ลีโอ ล้างฮูแล้วไปนั่น บ่ได้ล้างจูดเลย
โอ้ย พวกนั้นเขาเจ้าบ่ได้ล้าง มีแต่เปิดดากจูดโลด
เอาล้างฮูก่อนนะคะ อันนี้คือขั้นตอนแหย่รูนะคะ รูปูรูปี
สี่คน พอสีสี่คน
สี่คนจังไหนก็สั่งว่าสี่แยก
เออ สี่แยก
โอ้ย
แสดงว่ามันสมกันหลายเลยนี่
เราโทรออกอีกแล้ว พระบิดา อันนี้คือพระบิดานะคะ
40
300 ซ้ำซิม
มันตกแล้ว
ฮะ
เกือบกระแดงเสียกระแดงเอี่ยมกระแดงนะคะ
ไฟน้อยเขาอยู่ไฟหกคน
พร้อมจวดจาดแล้วนะคะ ไป ไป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  ลาไป ไปแล้วนะคะ เราทีมงานเราไปแล้วนะ เดี๋ยวรอชมนะคะ ของเรากำลังขึ้นห่างนะคะ เรากำลังขึ้นนะคะ มือกล้องก็บ่อยากเที่ยงแน่แหละ ทีมงานเรานะคะกำลัง เตรียมการนะคะ ไปบอกพญาแถนปล่อยน้ำลงมาหลายๆ เตรียมธงสัญลักษณ์แล้วนะคะ อ้าว ผู้ช่วยลงมาแล้ว ธงเขียวพร้อมแล้ว 3 2 1ไปเลย 2 1ของแท้สวยงามมากเลย
สวยมาก สวย
ที่รี่ของแท้นะคะที่รี่ของแท้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ที่รี่ของแท้ ของแท้ครับของแท้